สวัสดีครับทุกคนนะฮะวันนี้เดี๋ยวเราจะมาไถจอดูเกมลดราคากันนะฮะแล้วก็เมื่อสักครู่นี้นะครับก็เป็นโลโก้ครบรอบ สามสิบ ปี PlayStation นะฮะบนเครื่อง พี เอส ห้า นะฮะอยู่ๆก็เปลี่ยนโลโก้แบบนี้มาเฉยตอนแรกเห็นแล้วก็เฮ้ยตกใจนะเสียงแบบนี้มัน เมื่อ สามสิบ ปีที่แล้วนะฮะ พี เอส หนึ่ง นะฮะใครที่เคยเล่นช่วงนั้นก็จะคุ้นเคยกับเสียงซาวด์แทร็กนั้นดีเลยนะครับ <laughs> ตอนแรกตกใจจริงๆฮะอ่ะโอเคครับกดเข้าไปดู เกมลดราคาช่วงนี้กันนะฮะมันจะเป็นช่วงของ สามสิบ ปี PlayStation นะฮะชุดใหม่ที่เพิ่มเข้ามานี่ครับก็มีลดถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ ยี่สิบ ธันวานะฮะเนี่ยมันก็จะมีแบ่ง สามสิบ ปีของเครื่อง พี เอส ห้า พี เอส สี่ พี เอส สาม พี เอส สอง พี เอส หนึ่ง นะฮะใครที่เกิดทัน พี เอส หนึ่ง ก็อายุน่าจะ เลขสี่ขึ้นละ <laughs> นะเพราะตอนนี้เพย์สามสิบปีนะฮะเออก็ไวนะเออไวมากเลยอะรู้สึกเราแก่ไปเลยนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูตรง ดิวไปเลยก็แล้วกัน นะครับ อันนี้ไฮไลท์ ก็น่าจะเป็นพวกเกม โอ้โหอ๋อมีแค่นี้เหรอไฮไลท์ของคุณ <laughs> โอเคอ่ะนี่ฮะสามสิบปีก็ หมดเลย นะฮะ จี ที ภาคเจ็ดนะฮะแบบดิจิตอลลดเหลือ เก้าร้อยหกสิบเอ็ด นะฮะรู้สึกว่าจะลดเยอะที่สุดแล้วนะฮะลดเยอะที่สุดแล้วเพราะสมัยตอนที่ผม เล็งๆไว้เนี่ยมันยังประมาณพันต้นๆอยู่นะฮะตอนนี้ซื้อแบบแผ่นมาละ อันนี้มันรวมทั้งเครื่อง พี สี่ พี ห้า นะครับ FIFA นี่นะฮะ Gundam Breaker นะฮะภาคที่สี่อันนี้เป็นตัว Deluxe นะฮะ Deluxe ลดเหลือ สองพันสามร้อย ก็ยังรู้สึกว่าสูงอยู่เนอะ Ghost of Tsushima นะฮะเหลือ เก้าร้อยหกสิบ เอ๊ะอันนี้ต่างแตกต่างกันยังไงวะอัปเกรด อ๋อสำหรับ พี สี่ หรือเปล่าอัปเกรดมาเป็นตัว Direct นะฮะ โอเค The Last of Us นะฮะภาครีมาอันนี้รี จะบอกว่ารีเมคหรือเปล่าผมก็ไม่มั่นใจนะเพราะว่าก็ยังไม่ได้เล่นนะฮะเป็นภาคแรกอ่ะเออส่วนอันนี้เป็น remaster จาก พี สาม นะฮะมามาในเวอร์ชัน พี สี่ นะครับ ของไอตัวที่ทำใหม่ล่าสุดก็คือมันมีซับไทยมั้งเออก็อยากจะเล่นอยู่นะ อันนี้ภาคสองนะฮะเวอร์ชัน พี สี่ Yakuza Uncharted นะฮะ Uncharted ก็เล่นจบทุกภาคแล้วแต่ว่าอันนี้มันเอามาเป็น รวมสี่ภาคเลยป่ะเดี๋ยวดูก่อน ที่ว่าทำ เวอร์ชันของ พี ห้า เออ รวมถึงภาคสี่เลยนะฮะ แล้วก็น่าจะมีตัวภาคเสริมอีกอันหนึ่งด้วยนะฮะ ก็สนุกดีนะ ตอนแรกผมเล่นภาคสี่ก่อนนะฮะ สมัย เพย์ สาม ก็เคยเล่นนิดนิดนิดหน่อยหน่อยฮะ เล่นไม่จบ เออ แล้วไปเล่นภาคสี่ฮะ ไปเล่นภาคสี่บนเครื่อง เพย์ สี่ มา แล้วก็ เออ เฮ้ย แม่งโคตรสนุกเลยว่ะ อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ก็ค่อยไปเนี่ยเล่นย้อนหลังเอานะฮะ ครบ หนึ่ง สอง สาม เลยนะฮะ สไปเดอร์แมนยังไม่เคยเล่นเลยนะฮะ God of War ก็เหมือนกัน เหลือ สี่ร้อยยี่สิบ อันนี้รู้สึกจะมีแจกอยู่มั้งนะฮะ เอสตา ใช่ นิโอนะฮะ นิโอก็เขาบอกว่าคล้ายๆ โอนิมูชะนะฮะ ก็ยังไม่เคยเล่นสักภาคนะฮะ The Witcher นะฮะ ก็ตั้งแต่สมัย Play Play สี่ แล้ว เออ Tekken ไอ้ Call of Duty Modern War นะฮะ ลดราคาเหลือ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด บาทนะฮะ ก็รู้สึกว่าจะลดเยอะพอสมควรนะครับ ภาค สอง ภาค สาม Modern War นะฮะ จี ที เอ ภาค ห้า นะครับ ก็สงสัยอยู่ว่าทำไมคนที่ซื้อดิจิตอล Play สี่ มึงไม่อัปเกรดให้เป็น Play ห้า ให้เขา <laughs> แล้วดูดิ ถ้าซื้อต่อไออันเนี้ยได้ทั้ง Play สี่ Play ห้า อะไรของเขาวะ Love is อันนี้น่าจะเป็นเกมแนวถ่ายรูป ผมเคยเข้าไปดูอยู่นะ ถ่ายรูปจีบสาวหรือเปล่า น่าจะใช่เนี่ยนะฮะ คงไม่ได้แบบแนวเฮนไตนะ ไม่ ไม่น่าใช่ครับ ไม่ ไม่ ไม่มีแนวเฮนไต <laughs> เจได ไอ้ Star Wars นะฮะ อันนี้ก็ยังไม่เคยเล่นสักภาคเลยนะฮะ กระแสดีอยู่เนอะ แต่ไม่ ไม่เคยเล่น Need for Speed ลดเกือบทุกภาคเลยมั้งเนี่ย เออ แต่รู้สึกภาคใหม่ๆก็ไม่ค่อยเห็นเลยเนอะ ภาคใหม่ๆมีบ้างเปล่าวะ โห ลดเหลือ ร้อย ร้อยบาทเองอะนะฮะ ลด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ฮะ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ใครที่แนวดองเกมก็เอาไปสะสมกันได้ Super Robot ลดทุกภาคนะฮะ เฉลี่ยละภาคหนึ่งก็ประมาณ เจ็ดร้อย อันนี้น่าจะเป็น ดี แอล ซี ใช่ ตัวนี้ตัวเต็มนะฮะ เหลือ สี่ร้อย บาทนะฮะ ภาค V นะฮะ อันนี้ T ภาค T เหลือเท่าไหร่ ภาค T ก็เหลือ สี่ร้อย อ๋อ ลดไป แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะฮะ นารูโตะ เดียโบภาคสองนะฮะ ใครที่คุ้นเคยสมัยเมื่อเล่น Windows เก้าสิบแปด ช่วงนั้นก็น่าจะชอบอยู่นะ ผม ผมก็เล่นอยู่นะ แต่ก็ยากครับ รู้สึกว่ามันยากเพราะสมัยนั้นเล่นแบบโกง <laughs> พอมาเล่นเองแบบนี้รู้สึกยาก ผมจะค่อยๆถ่ายช้าๆนะฮะ ทุกท่านจะได้มองเห็นราคากัน โดราก้อนบอลนะฮะ คาคารอตเหลือ สี่ร้อยสามสิบเจ็ด ตัว Deluxe ส่วน Fighter Z Fighter Z มันมีหลายอัน เดี๋ยว อันนี้ อันนี้ Fighter Edit สามร้อยสี่สิบเจ็ด น่าจะมีพวกตัวละครเพิ่มเข้ามา อันนี้ Fighter Pass อันนี้ Add On ละ Pass สองเนี่ย เซโนนะฮะ เซโนก็เห็นเขาบอกโอ้โหแม่ง มาหลาย น่าจะหลายปีแล้วนะ เกือบสิบปียังไม่รู้ภาคเนี้ย แล้วยังอัปเดตเรื่อยๆเลยอ่ะ อันนี้เหลือ เจ็ดสิบหก บาท <laughs> ไอ้ที่ว่าต้องเล่นออนไลน์หรือเปล่า ต้องเล่นออนไลน์อ่ะนะฮะ แล้วก็เหมือนแบบแนวเอาตัวรอดอ่ะ เหมือนเล่นซ่อนแอบกันอ่ะ เออ ประมาณนั้น ผมก็ไม่เคยเล่นแนวนี้สักเท่าไหร่ โดราเอมอนปลูกผักนะฮะ ภาคสองนะฮะ เหลือ สี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด บาทดิจิตอลนะฮะ แบบแผ่นราคาพุ่งกันหมดเลยนะครับ ตั้งแต่สวิตช์จนถึง เพลย์ ห้า แบบแผ่นซับไทยนะฮะ King of Fighter สมัยก่อนไปเล่นตู้เกมนะ เดี๋ยวนี้ไม่ได้เล่นเลย เอส ดี Gundam Battle Ally ใช่ไหมเออ อันนี้ตัว Deluxe เหลือ ห้าร้อยสามสิบแปด ส่วนไอ้พรีเมียม อันนี้ Genesis นะครับ เหลือ สามร้อยห้าสิบห้า Crossray สี่ร้อยห้าสิบแปด นะครับ Taxi Leap นี่คือเกมอะไรวะเนี่ย Simulate อ๋อ Simulator เหรอ กับ เฮ้ย กัปตันซึบาสะเหลือ หนึ่งร้อยหกสิบหก บาทครับ เออ น่าสนใจนะ ในสวิตเขาบอกว่า frame rate ค่อนข้างที่จะร่วงเยอะมากเลยนะ แต่กัปตันซึบาสะภาคที่สนุกที่สุดสำหรับผมนะ คือ Famicom <laughs> ภาค ภาคสองหรือภาคสามจำไม่ได้ น่าจะภาคสาม เออ โอ้โห ดี แอล ซี เยอะเหมือนกันนะเนี่ย ดี แอล ซี เพียบเลย เพราะฉะนั้นถ้าซื้ออันนี้อะไร อันนี้ซีซั่น อ๋อ Division เหลือ สองร้อยสิบสี่ บาทนะฮะ ภาคสอง Ace Combat นะฮะ อันนี้จะมี ดี แอล ซี ของ Top Gun ด้วยนะฮะ สี่ร้อยยี่สิบสาม บาท เกมยิงไข่ภาคล่าสุดนะฮะ เอ้ย ภาคห้า ภาคล่าสุดรู้สึกจะมีกำลังจะออกอยู่นะฮะ รู้สึกจะเป็นภาค Resistance อะไรสักอย่างหนึ่งนะ อันนี้ แปดร้อยแปด ฮะ เกมยิงไข่ Final Fantasy Pixel Remaster นะฮะ ลดหมดทุกภาคนะครับ แล้วไอ้นี่คืออะไรวะเนี่ย ลด ไอ้นี่คือรวม หนึ่งถึงหก แต่ทำไมมี มีต้องหลายอันเนี่ย ไม่เข้าใจ มี มีหกอันเหมือนกัน <laughs> แต่รู้สึกจะเหมือนกันหมดนะ เพราะว่ามันมีซับไทยทุก ทุกโซนอยู่แล้วนะครับ เนี่ยมีซับไทยอยู่ด้านขวานะฮะ เหลือเท่าไหร่ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ถ้าแบบแผ่นของ Switch ประมาณ สองพันสองร้อย แบบใช้โค้ดลดอะไรเงี้ยนะ แล้วก็ใน Switch รู้สึกตอนนี้ก็ลดเหมือนกันนะ ถ้าโซนญี่ปุ่นรู้สึกจะถูกอยู่นะฮะ Battlefield Revolution เหลือ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า บาท โอ้ ราคาเทน้ำเลยนะฮะ Dying Light นะฮะ ของเครื่อง พี เอส สี่ นะฮะ ก็มันไม่มีภาษาไทยนะฮะ มีป่ะภาษาไทย เนี่ยไม่มี มันทำไมมันไม่อัปเกรดภาษาไทยเข้ามาไม่เข้าใจ เล่นบนสวิตช์มันมีภาษาไทยนะฮะ เจ้าตายแล้วนะฮะ เคนชิโร่ ซื้อมาดองไว้ยังไม่เคยเล่นเลย Marvel Capcom อันนี้รู้สึกจะเป็นตัวล่าสุด สองร้อยแปดสิบสาม เกมส่งของนะฮะ เกมส่งของว่าจะเอามาเล่นอยู่แล้วก็อัปเกรดเป็นเวอร์ชัน พี ห้า ถ้าอัปเกรดใช้แผ่น พี สี่ อัปเกรดเนี่ยประมาณ สามร้อย บาทนะฮะ อันนี้ลดเหลือ เจ็ดร้อยยี่สิบสาม นะครับ หรือว่าจะสมัครเป็น Member Plus Extra ก็ได้เล่นเหมือนกันนะฮะโอเค ผมจะค่อยๆไถลงไปเรื่อยๆนะฮะตรงนี้เหมือนจะเป็นพวก ดี แอล ซี แล้วนะฮะ Borderlands นะครับ ลดทุกภาคนะฮะ แต่ก็เคยแนะนำไว้แล้วว่าซื้อไอ้ตัวที่ว่ามัดรวมทุกภาคไปเลยคุ้มกว่านะฮะ Valkyrie ลดแล้วเหลือ เจ็ดร้อยเก้าสิบหก นะฮะ ก็อยากจะเล่นอยู่นะ ชอบ ผมว่าภาพมันสวยดีอะ นางเอกน่ารักสวย สวยอยู่นะฮะ ไว้ถ้ามีโอกาสคงได้เล่นแน่นอน <laughs> Final Fantasy ไออะไรวะ Origin อันนี้นะฮะ เห็นครั้งแรกนึกว่า Devil May Cry นะฮะ <laughs> นึกว่าจะเป็น Devil May Cry Far Cry นะฮะ Far Cry Far Cry อันนี้มัดรวม สาม สี่ ห้า ส่วนอันนี้ ส่วนอันนี้รวมถึงภาคหกเลยหรือเปล่า น่าจะใช่นะ เออ สาม สี่ ห้า หก ครับ ใช่ เหลือ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ใช่ไหม หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง เออ ก็น่าสนใจนะ แต่ผมมียังไม่ได้เล่นแค่ภาค ภาคหก ส่วนภาคอื่นมีแบบแผ่นหมดละของ พี สาม เอ้ย Play เออ พี สาม กับ พี สี่ ภาคสามมัน พี สาม อืมเกมตู้ของ Capcom ก็ลดทุกอย่างนะ เหลือ สามร้อย เอ้ย ไม่ใช่ สามร้อย สามสิบสาม บาท ถือว่าคุ้มมากเลยนะฮะ สามสิบสาม บาทเองนะฮะ เป็นเวอร์ชันเกมตู้นะฮะ เป็นเกมคลาสสิกนะฮะ เดี๋ยวนี้ Capcom ยังมีเกมตู้หรือเปล่าวะ เออ น่า น่าสงสัยเหมือนกันโอเค ข้างล่างเริ่มไม่ค่อยรู้จักแล้วนะ น่าจะเป็นพวกเกมแนวอินดี้แล้ว หรือไม่ก็พวก ดี แอล ซี นะฮะ เลโก้ สงสัยผมต้องซื้อเกมเลโก้เก็บไว้บ้างแล้วแหละนะฮะ เผื่อให้ลูกเล่นด้วยกันนะครับ Sonic The Sim The Sim มันไม่มีภาษาไทยมั้ง มีป่ะภาษาไทย ไม่มีนะฮะไอเกมโนบุนากะกับสามก๊กที่เป็นแนวสงครามวางแผนน่ะ อยากเล่นมากเลยนะฮะ แต่ว่าภาษาไม่แข็งแรง ต้องมีบทสรุป หรือไม่ก็ต้องใช้ Google แปลบนสมาร์ทโฟน <laughs> เห็นโจโกโปะก็อยากเล่นนะ อันนี้โจโกโปะตั้งแต่ อันนี้น่าจะเป็นของ GameCube มั้ง สมัย เพย์หนึ่งเนี่ยมันจะมีเกมโจโกโปะเยอะมาก เยอะมากฮะ สมัยนั้น แล้วมันจะมีที่แบบเอามาเลี้ยง เอามาแข่งคล้ายๆเป็นม้าแข่งอ่ะ อันนั้นก็สนุกนะ เก็บ status up status ให้กับเจ้าไก่เราอ่ะ เออ สมัยนั้นเล่นแล้วก็งอมแงมติดงอมแงมเลย โจโกโปะเลสซิ่งอะไรอย่างเงี้ยนะ สมัยเพย์หนึ่ง เฮ้ย อันนี้เกมอะไรวะเนี่ย ดูฉากโหดดี เออ ดูฉากหลอนๆดีนะเนี่ย โห น่ากลัวเกินไปวะวะ <laughs> แต่คงไม่กล้าเล่นน่ะ ตรงนี้น่าจะเป็นพวกอินดี้ละ <laughs> แทบจะไม่รู้จักเลยนะฮะ เออ เกมนี้ก็น่าเล่นนะ Genesis Zero เห็นพี่มันเคยเล่นอยู่ ก็คล้ายๆเป็นแบบพวกมนุษย์สู้กับเครื่องจักรกลน่ะ คล้ายๆ Terminator อ่ะ เนี่ย มีสร้างเมืองด้วยมั้ง เออ แล้วมันเล่นออนไลน์กันได้นะ เล่นออนไลน์ได้สี่คน เนี่ย คอปกัน เออ ไม่รู้สนุกจริงหรือเปล่า แต่ดูแล้ว เออ มันน่าสนใจนะ เฮ้ย ไซฟอร์ไฟเตอร์ อันนี้ตั้งแต่เพย์หนึ่งแล้วนะฮะ โอ้โห เล่นจบภาคแรก เล่นจบภาคแรกฮะ ก็คล้ายๆออกแนว Mission Impossible อะไรเงี้ยนะฮะ แนวสายลับ พร้อมกับ เอ้ย ต้องบอกว่าแนวเจมส์บอนด์มากกว่า เพราะว่ามันจะมีพวกเทคโนโลยีแบบล้ำสมัยอะไรเงี้ย เออ อาจจะผสมกันนั่นแหละ โห เยอะเหมือนกันนะเนี่ย ยังไม่หมดเลยอะ อันนี้ ดี แอล ซี หมดเลยนะฮะ Add-on ดี แอล ซี เยอะจริงๆ ดี แอล ซี ทั้งนั้นฮะ ช่วงข้างล่าง โอ้โห ยังไม่หมดนะ ไถจนเหนื่อยแล้วเนี่ย กดจนเหนื่อย ยังไม่สุดนะฮะ อ่าหมดแล้วนะครับ เออหมดละ เกมอินดี้ก็เยอะมากจริงนะฮะ ก็ ไม่เคยเล่นเลยสักเกม <laughs> โอเคฮะ ก็รอบนี้นะครับ ครบรอบ สามสิบ ปีนะฮะ เราก็ลองดูเนอะว่าเกมไหนชอบแบบไหนอะไรอย่างนี้นะฮะ ก็ลอง เลือกซื้อกันได้เลย ใครที่ชอบเก็บแบบดิจิตอลนะฮะ แบบแผ่นบางทีก็หายาก แล้วก็ อาจจะราคาพุ่งบ้างบางเกมนะฮะ แต่ถ้าใครที่ซื้อดิจิตอลเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ผมก็ ชอบแบบดิจิตอลนะ บางทีขี้เกียจเปลี่ยนแผ่นอะเออนะฮะ ถึงแม้ว่าดิจิตอลเอาไปขายไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับ บางทีเราก็ซื้อแบบสะสมไว้อะไรเงี้ย ดองไว้อะนะครับ โอเคฮะ ก็ยังไงก็ขอฝากเนื้อฝากตัวกันด้วย แล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่นะครับ ส่วนคลิปนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย